นายวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดอ่างทองได้มอบหมายให้นายศักดาบรรดาศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยจากเงินสำรองจ่ายของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ที่บ้านของผู้ประสบอัคคีภัยนางสาวทรงศรีน้อยศรีเลขที่ สิบหกทับสาม หมู่ที่ แปด ตำบลชัยภูมิ อำเภอชัยโย จังหวัดอ่างทองเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแล้วก็เป็นขวัญกำลังใจโดยนายจักรพันธ์รัตนเสถียรนายอำเภอชัยโยเป็นผู้กล่าวรายงานพร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดอ่างทองผู้บริหารข้าราชการองค์การบริหารส่วนตำบลชัยภูมิกำนันผู้ใหญ่บ้านและจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมพิธีค่ะ
ไปที่บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้า หมู่ สี่ ตำบลเด่นใหญ่ อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาทนะครับ ทางด้านของคุณรังสรรค์ตันเจริญครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทครับ เป็นประธานมอบบ้านให้กับทางด้านของนางพยาวบัวศรี ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการสร้างบ้านให้แก่ผู้ยากไร้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากเหล่ากาชาดจังหวัดชัยนาท และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชัยนาทสำหรับผู้ยากไร้ดังกล่าวเนี่ยอายุ หกสิบแปด ปีนะครับ เป็นผู้สูงอายุที่มีความพิการทางการเคลื่อนไหว และไม่มีข้อมูลในระบบ ที พี แมป ของศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของจังหวัดนั่นเองนะครับ
ส่วนที่โรงเรียนราชินีบูรณะอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมค่ะไปเป็นประธานมอบชุดลูกเสือเนตรนารีแล้วก็ยุวกาชาดให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนในพื้นที่จังหวัดนครปฐมตามที่ปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะรองประธานกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการโดยสำนักงานลูกเสือแห่งชาติได้พิจารณาเรื่องภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองในช่วงที่สภาพการเศรษฐกิจในปัจจุบันที่อาจส่งผลต่อการจัดการชุดเครื่องแบบให้กับบุตรเพื่อใช้ในการเรียนลูกเสือเนตรนารีนะคะและให้ส่วนราชการและภาคเอกชนจัดหาและสนับสนุนชุดลูกเสือให้กับนักเรียนเพื่อเป็นการปลูกฝังความรักความภาคภูมิใจในความเป็นลูกเสือและเนตรนารีอีกทั้งชุดลูกเสือก็เป็นชุดพระราชทานอีกด้วยค่ะ